มีกระแสว่าอาร์เซนอลควรจะแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ครับโอ้โหร้อนไปถึงกัปตันทีมคนปัจจุบันเลยครับจะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้มีมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับผู้จัดการทีมชาติสเปนครับบอกว่ามิเกลเมริโนครับกองกลางที่ถล่มประตูเว้นว่าเล่นณเวลานี้ควรได้รับการยกย่องมากกว่านี้และก็รวมไปถึงอาบิริชีเอเช่ครับกับความสนใจที่มันถูกมากขึ้นนะครับความเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มันมากขึ้นทันทีที่ย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเขารับมืออย่างไรกับเรื่องนี้รวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับและคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าวันดีเลขดีครับนะฮะก็มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้มีฟุตบอลให้ดูกันแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมีมาเล่าให้ฟังกันทีนึงนะว่าอาร์เซนอลจะมีความพร้อมอะไรยังไงเล่นกับใครอะไรแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะแต่ตอนนี้ครับอัปเดตข่าวกันหน่อยครับมีหลายเรื่องหลายราวเลยครับที่อยากจะชวนทุกคนคุยกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเลย ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับว่าแล้วมันลุยกันเลยดีกว่านะครับพูดถึงนี่เลยฮะ กัปตันผมครับมาร์ตินโอเดการ์ดครับมีกระแสครับเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวกัปตันครับโดยที่อยากจะให้โหวตกันใหม่เลือกกันใหม่นะครับแหมทำอย่างกับเป็น ตำแหน่ง บางอย่างเลยนะที่ต้องเปลี่ยนทุกๆสี่ปีอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าเรียกว่ากัปตันโอเดการ์ดก็ไม่ได้เรียกว่ายี่หร่ากับเสียง กระแสแบบนั้นเลยนะครับเขาก็มีพูดถึงด้วยนะครับนะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าอาร์เตต้าควรตั้งกัปตันทีมคนใหม่เสียทีในการสู้ศึก Premierleague ในฤดูกาลนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ครับโดยมาร์ตินโอเดการ์ดครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้ครับแล้วก็พูดในสิ่งที่ต้องการพูดได้ผมอยู่กับเรื่องนี้ได้สบายมากนะฮะเราไม่ได้ไปสนใจสิ่งที่ทุกคนพูดเพราะมันมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบอาจจะส่งผลกับผมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปิดกั้นสิ่งเหล่านั้นออกไปนะครับซึ่งผมทำแบบนี้ตลอดอาชีพการค้าแข้งของผมนั่นเองนะครับก็ โอเดการ์ดก็บอกก็เฉยๆก็วิจารณ์กันได้ก็พูดได้ใครอยากพูดอะไรก็พูดไปนะครับก็ก็เข้าใจนะครับแล้วก็ผมก็จะไม่ห้ามทุกคนที่มาวิจารณ์ด้วยนะครับคุณมีสิทธิ์พูดคุณพูดไปนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีกระแสข่าวนะว่าอาร์เตต้าจะรับลูกนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่เปิดเรื่องนี้เลยเนี่ยนะครับถ้าย้อนไปได้ตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลคือโทนี่อดัมนะ โทนี่อดัมอดีตกัปตันกระดูกเหล็กของอาร์เซนอลนะกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษแล้วก็พาอาร์เซนอลคว้าแชมป์มากมายนะครับในยุคของเขานะเขาเคยออกมาบอกว่าอยากให้เดแคลนไรซ์เนี่ยนะครับเป็นกัปตันแทนนะครับเพราะว่ามีทั้งความมุ่งมั่นมีทั้งเรื่องของความเป็นผู้นำต่างๆนานานะครับแต่นั้นนะผมวิเคราะห์ว่ามีความเป็นสัญชาติอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่า โทนี่อดัมเขาเป็นคนอังกฤษนะครับแล้วก็ เดแคลนไรซ์ก็เป็นอังกฤษอาร์เซนอลก็อยู่ในลีกอังกฤษอะไรแบบเนี้ยก็ถ้ามีกัปตันทีมเป็นอังกฤษมันก็น่าจะดีไหมอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องชาตินิยมอะไรเกี่ยวข้องด้วยนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีใครออกมาพูดว่าโอเดการ์ดทำหน้าที่กัปตันไม่ได้เรื่องอะไรอย่างงี้นะยังไม่มีนะเท่าที่ผมดูนักเตะหลายๆคนก็เรียกว่ายังรับใช้กัปตันคนนี้ด้วยดีนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์รวมของทีมเลยตอนนี้กัปตันก็ตัดผมทรงใหม่แล้วด้วยผมเห็นแวบๆนะน่าจะใช่นะนะครับถ้ามีให้น้อง insert ภาพให้หน่อยนะแต่ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะนะครับก็เดี๋ยวรอดูสุดสัปดาห์นี้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับสำหรับโอเดการ์ดนะอ่ะไปต่อเลยดีกว่านะครับผู้จัดการทีมชาติสเปนครับบอกว่ามิเกลเมริโนเนี่ยควรได้รับการยกย่องมากกว่านี้ครับก็ล่าสุดครับหลุยเดลาฟวนเต้ครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงลูกทีมของเขาครับบอกว่าเรามีผู้เล่นยอดเยี่ยมหลายคนนะครับและมิเกลเมริโนก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่ทำอะไรได้หลายอย่างแล้วก็เล่นได้อย่างดีเยี่ยมเขาเป็นอัจฉริยะเขาเป็นผู้เล่นระดับโลกนะครับพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์มาแล้วนะนะครับแต่บางบางครั้งเนี่ยเขากลับไม่ได้รับการยกย่องเข้าที่ควรนะครับเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับเขาเป็นนักเตะที่ดีถ่อมตัวนะครับแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอเราดีใจที่มีเขาในทีมชาติสเปนนะครับนะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนั่นเองนะครับพูดถึงทีมชาติแล้วเราไปไล่เรียงทีมชาติให้หมดเลยดีกว่านะ อีกหนึ่งนักเตะนะครับที่เล่นให้กับทีมชาติครับแต่ว่าเป็นชุดเล็กของอาร์เซนอลนะทีมชาติอังกฤษนะนักเตะอาร์เซนอลนะก็คืออีธานวานเนลี่นะครับ ก็ได้ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนะครับที่อังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ชนะคาซัคสถาน สองประตูต่อศูนย์ครับโดยที่วานเนลี่เนี่ยทำประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็คว้า Man of the Match นั่นเองนะเหนือสิ่งอื่นใดทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ชนะคาซัคสถานชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสองประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับนะวานเนลี่ก็ถือว่าเป็น key man คนสำคัญของทีมชาติอังกฤษชุดเด็กนะนะครับหวังว่าจะก้าวสู่ชุดใหญ่และเป็นกำลังชุดใหญ่ในเร็ววันนะครับไปกันต่อที่อีกหนึ่งคนครับทีมชาติอังกฤษเหมือนกันครับอาบริชีเอเช่ครับหลังจากย้ายจากคริสตัลพาเลซมาอาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าสปอตไลท์ส่องเขาตลอดเวลาเลยนะครับก็ถือว่าแสงส่องครับนะฮะมีแสงเยอะขึ้นครับมีคนสนใจเยอะขึ้นครับก็ยอมรับว่ากดดันนะครับค่อนข้าง ผมว่าการรับมือกับแรงกดดันสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างง่ายครับหมูตู้ครับใช้เวลาแค่ แค่ใช้เวลาให้น้อยลงบนโซเชียลมีเดียอ่าก็ไม่เล่นโซเชียลซะก็ไม่กดดันแล้วนะครับเลิกสนใจว่าผู้คนจะพูดว่าอะไรโฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับผมจะคุยกับครอบครัวและคนรอบตัวเท่านั้นครับผมพยายามรักษาวนสนทนาให้เล็กและลึกซึ้งเข้าไว้ผมรู้ว่าการเปิดรับสิ่งเหล่านั้นถ้ามันมากเกินไปเนี่ยมันอาจส่งผลกระทบได้และมันยากจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองอย่างนี้เห็นด้วยเลยนะโซเชียลมีเดียนี่ผมบอกเลยนะยิ่งยิ่งเป็นคนดังๆนะเป็นคนดาราดังๆเป็นนักฟุตบอลดังๆนักกีฬาดังๆนะถ้าติดโซเชียลนะคุณเอ้ย ชีวิตพังได้เลยนะนะครับเพราะว่ามันต่างคนมันเราไปควบคุมความคิดคนไม่ได้เนาะนะครับอันนี้เลือกทำได้ดีนะเล่นให้มันน้อยหน่อยนะนี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากครับไม่ใช่ทุกคนจะได้สัมผัสช่วงเวลาแบบนี้ดังนั้นผมจึงพยายามสนุกกับมันและก้าวไปข้างหน้าและยังมีความท้าทายใหม่ๆรอผมอยู่อีกมากมายนะครับโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้เล่นกับ Nottingham Forest นะครับหวังว่าเอเช่จะทำผลงานได้ดีให้กับอาร์เซนอลนะและผมเชื่อว่าอาจจะสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะอ่ะไปกันต่อครับอีกหนึ่งคนครับที่ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนอยากให้ขายนะครับนั่นก็คือกาเบรียลมาตินเนลลี่ครับนะฮะก็บอกว่าเขาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลทำให้เขาเก่งขึ้นนะครับนะก็ ก็เห็นด้วยนะครับ การที่ผมได้อยู่กับอาร์เซนอลมันมีช่วงเวลาที่ค้าแข้งในยุโรปมากขึ้นซึ่งมันสำคัญนะครับผมยังอายุน้อยและยังลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปแล้วหลายเกมผมรู้สึกว่าตัวเองดีกว่าตอนที่ถูกเรียกติดทีมชาติครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ และตอนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เขาพูดพูดตอนที่เล่นทีมชาตินะครับนี่คือทีมชาติบราซิลนะครับและแน่นอนว่ามีนักเตะระดับท็อปหลายคนที่แข่งขันกันแต่มันเป็นการแข่งขันที่ดีทุกคนเข้าใจกันดีผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่และได้รับโอกาสลงสนามนะครับนี่คือทีมชาติบราซิลแล้วก็อาร์เซนอลที่เขาพูดถึงนะส่วน อีกทีมชาติหนึ่งนะครับไปทีมชาติได้หมดเลยแล้วกันนะจูเลียนทิมเบอร์ครับนะฮะเป็นนักเตะอาร์เซนอลนะครับที่ติดทีมชาติฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์กับเขาด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้น้องขึ้นรูปก่อนนะครับนะถามว่าสองคนนี้ใครคือนักเตะอาร์เซนอลอ่าให้เวลา ห้า สี่ สาม สอง คิดในใจนะคิดในใจนะอ่ะเฉลยเลยนะครับนี่เลยนะอ่ะเฉลยนะเฉลยผมก็ไม่รู้ขึ้นภาพอะไรนะอ่าแต่ว่าให้น้องเฉลยแล้วกันนะจูเลียนทิมเบอร์แล้วก็เควนตินทิมเบอร์ครับพี่น้องฝาแฝดครับนะฮะติดทีมชาติฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์กันทั้งคู่นะครับคนหนึ่งกองหลังคนหนึ่งกองกลางนะครับก็ล่าสุดมีเรียกว่าการแสดงความยินดีกับเมมฟิสเดปายครับที่ทำประตูที่ ห้าสิบเอ็ด ให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ซึ่งเป็นสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับแซงหน้ารุ่นพี่อดีตนักเตะอาร์เซนอลอย่างโรบินฟานเพอร์ซี่เจ้าของสถิติเดิมที่ ห้าสิบ ประตูนะทั้งสองคนก็เลยมอบเสื้อนะครับให้กับเมมฟิสเดปายเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในการที่เขาเนี่ยก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะฮะยิงประตูที่ ห้าสิบเอ็ด ได้นั่นเองครับปิดท้ายข่าววันนี้ครับนะฮะเป็นข่าวเล็กๆก็แล้วกันนะทางด้านของคริสตัลพาเลซครับเตรียมจ่ายเงินค่าชดเชยให้กับอาร์เซนอลครับสำหรับกองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีครับชื่อว่าแดนเคซี่นะครับหรือว่าแดนเคซีเนี่ยนะครับซึ่งสามารถเลือกเล่นได้ทั้งทีมชาติอิตาลีแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายไปคริสตัลพาเลซภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ได้รับการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็จะไปเป็นนักเตะของพาเลซนะอาร์เซนอลก็น่าจะปล่อยดาวรุ่งไปนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลจะกลับมาเตะแล้วนะครับใครอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนอย่างไร นะครับอยากให้ทำ Gunner Profile เป็นใครอะไรยังไงเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมมีเตรียมจะทำคอนเทนต์ ที่พูดถึงนักเตะอาร์เซนอลนะครับทั้งชุดปัจจุบันทั้งชุดอดีตอะไรเงี้ยมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะและรวมมาถึงอีกหลายๆเรื่องราวนะครับที่เราตั้งใจนะครับนำเสนอให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันทุกวันนะเพราะฉะนั้นฝากติดตามทุกวันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ